ไม่เอาแล้วเหรอ
พอ
ไม่เอาแล้วเหรอ
พี่มาพอดีเลย
อะไรขึ้นเนี่ย
ไอ้นี่
อาไทยมีคนมาสมัครเป็นลูกศิษย์ ค่ายมวยไง
เหรอ เฮ้ยโอ้ยรับลูกศิษย์มีลูกศิษย์แล้วทีนี้
เจออะไรดีกว่า
เดี๋ยวไปเลย
ไอ้โตโน่ให้น้ำก่อนเลยให้น้ำให้น้ำเลย
จู่ๆโตโน่ก็เจอการต้อนรับแบบที่เห็นหน้าปุ๊บก็จับให้น้ำปั๊บช่วงหน้าต้องเอาใจช่วยกันให้ดีนะครับว่าโตโน่จะโดนดีหรือเปล่าสนับสนุนโดย
ไอ้โตโน่ให้น้ำก่อนเลยให้น้ำให้น้ำเลยให้น้ำเลย นี่คุณโตโน่นี่ที่บ้านเขามีค่ายมวยนะ
เฮ้ยยิงเหรอต่อยได้อะหน้าหล่อๆอย่างเงี้ย
นิดหน่อยครับเคยต่อยนิดหน่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อย
เตะสมมติเตะได้ไหม
จะไหวเหรอ ให้น้องกลับไปเลยดีกว่า อะไร
ไปทั้งขาเลยไปทั้งขามันอย่างนี้
ไม่อยากจะไปอยู่แล้ว
เลยอ่ะ ถามจริงตอนที่คุณพ่อเป็นนักมวยนี่ได้ฝึกให้โตโน่มั้งไหม
ครับ
พ่อเป็นนักมวยด้วยเหรอ
พ่อเป็นนักมวยมีชื่อนี่
มาจาก
ค่ายมวยเหรอ
อ๋อเหรอ
เห็นบอกชื่อโตโน่นี่ชื่อคุณพ่อด้วยนะ
เป็นฉายาคือคุณพ่อชื่อหมูครับ
ชื่อหมูเอาเลย นี่คุณโตโน่โชว์สักหน่อยได้ไหมว่าเฮ้ยหมัดหมดเลย
ไหว้ครูเป็นเปล่า
ได้อะไหว้ได้
อย่างนี้เลยยาว
โตโน่ถามจริงเราเป็นนักมวยอะไรเนี่ยมันมีเรื่องชกต่อยบ่อยหรือเปล่าหรือว่าอะไรไง
ไม่หรอกครับ
หรือว่าพอเราเป็นนักมวยแล้วแบบเขาสอนไม่ให้ต่อยตีกัน
อยู่ที่คนมากกว่าครับ
เหรอแล้วเราเคยมีเรื่องชกต่อยไหมตอนเด็ก
ๆมีบ้างเพราะขี้เก๊กนะครับ
ๆขี้เก๊กว่าถามจริงคุณเลยเหรอ
เหลือขี้เอง
นี่ครับ ปากิ๊กว่าทำไมคนเราต้องเรียนรู้ศิลปะเพราะมีคนอย่างนี้
โตโน่ตอนนี้เล่นละครเวทีอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับครับเรื่องหงส์เหนือมังกร
หงส์เหนือมังกรในเรื่องเล่นเป็น
ตีเล็กครับ
ตีเล็ก
ตีเล็ก
ตีเล็กตัวตีเล็กนี่ต้องได้ใช้วิชาหมัดมวยจากคุณพ่อมาใช้บ้างไหมเนี่ย
ครับเพราะว่าในเรื่องเราค่อนข้างจะเป็น อันธพาล
อ๋อบูขาบูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นักเลง
อ๋อก็ต้องมีคิวบูมีอะไรตัวละครเวที
ใช่ครับก็มีส่วนช่วยนิดหน่อย
เฮ้ยนี่เดี๋ยวเราออกมาคุยเขาเรื่องหงส์เหนือมังกรสักนิดนึงตอนนี้พาไปหาคุณแม่เลยแม่
จะไปหาแม่แม่เขาทำกับข้าวอร่อย
เหรอ
ไม่ว่าจะเป็นหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง ไหนลองพูดดูสิครับ
หุงอุ่นตุ๋นต้มนุ่ง
โอ้แต่มั่นใจนะโอ้ตัวนึง หลังรัวมากเลย พูดเป็นตีเล็กเลย
โอ้ย
ไปเจอแม่ดีกว่าไปเจอแม่
ไปเจอแม่
อาชัย
อะไร
ตกลงเดี๋ยวเราจะเปรียบมวยไปเนี่ย
ไปดิ
ไป อาชัย
ไป
ตั้งแต่ไม่แต่งหน้านี่เล่นดีขึ้นเยอะ
โอ้โหยากจริง
อ้าวทำไรลูก
จะเตรียมเอาของขวัญไว้ให้เพื่อนเขาขึ้นบ้านใหม่แม่
ทำไมถึงให้กระทะเขาล่ะ
อ้าวแม่คะอันนี้ไม่ใช่กระทะธรรมดานะมันเป็นกระทะที่ใช้สำหรับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าของดีๆอย่างนี้เราก็ต้องไปให้คนอื่นสิคะแม่คะเมื่อไหร่แม่จะเปลี่ยนเตาสักทีล่ะ
กุ้งซื้อสิ
เดี๋ยวที่เก็บตังค์อยู่
วันนี้พาตีเล็กมา เดี๋ยวจะให้แม่ช่วยสอนทำกับข้าวให้หน่อย วันนี้แม่ทำกับข้าวอะไรครับ
กับข้าวแม่คัดสรรมาแล้ว
อะไรเหรอ
ยำไข่ดาว ดู
แม่เดี๋ยวฝากทำกับข้าวไว้ด้วยนะ
แล้วแกจะไปไหนอะลูก
เอ้าก็แกไปรอห้องรับแขกสิ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหแม่เราสามคนถ้าเราอยู่นี่โอ้โห
น้องไม่มีที่จะยืนแล้วแม่
โตโน่จะให้ยืนตรงไหนดีกว่าตอนนี้
นั่งในครกได้ครับ
ไหวเหรอครับ
ฝากไว้หน่อยนะเดี๋ยวแก้ว
โอเค
ไปห้องรับแขก
โอเคตำน้ำพริกเป็นไหมลูก
พ่อไหวครับ
พอไหว
เดี๋ยว
โอเคอะไรบ้างคะ
ตำน้ำจิ้มก่อนนะครับ
ตำน้ำจิ้ม
น้ำยำลูกน้ำยำ
เหมือนน้ำยำทุกครั้งหรือเปล่าคะแม่
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ตำเลยใช่ไหมครับคุณแม่
ตำเลยครับ
อ๋อเขาต้องให้เรียกตีเล็กนี่แล้วตีใหญ่ไปไหนซะล่ะ
ตายแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวลูกเอามือป้องให้ดีนะลูกนะมันกระเด็นเข้าตานะ
ครับเอาเกลือใส่ไหมอ่ะเอาเกลือใส่น้องไหม
ตายิ่งปิดอยู่
คุณแม่สุชาครับเสน่ห์ของหนุ่มตีก็อยู่ที่ตาตีนี่แหละครับ คุณแม่ ขอบอกว่านี่แค่เริ่มต้นแบบพื้นๆนะครับ ช่วงหน้ารับรองว่าหาแบบจัดหนักแน่นอนห้ามพลาดนะครับ
ลูกเอามือป้องให้ดีนะลูกนะมันกระเด็นเข้าตานะ
ครับเอาเกลือใส่ไหมอ่ะเอาเกลือใส่น้องไหม
ตายิ่งปิดอยู่ เดี๋ยวแม่ใส่ให้ มองเพดานที่ลูกตามันจะได้เหลือกอยู่ตลอด
เอาแบบละเอียดมากไหมครับคุณแม่
ไม่ต้องละเอียดมาก
ไม่ต้องละเอียดมาก
เอาพอหยาบๆ
แต่ผมเป็นคนละเอียดครับคุณแม่
อยากละเอียดก็เอาเถอะครับแล้วก็ใส่หอมใหญ่
พอได้ครับ
อีกนิดนึงลูกโอ้โหนี่ยังพริกไปทางกระเทียมไปทาง
เรียกว่ายังไม่ได้ใช่ไหม
เรียกว่ายังไม่ได้
ดูมาดผมให้ไหมคุณแม่ทำอาหาร
มาดให้
ให้ไหมแม่
อย่าไปทำเป็นมาดดีประเดี๋ยวผู้หญิงมันให้เราทำเลี้ยงทั้งปีทั้งชาติ เราบางเวลาเราต้องบอกโอ๊ยผมก็ไม่เป็นนะไหนลองโชว์หน่อยสิ
เออ เราไปโชว์หมดมันก็ให้เราทำจริงๆนะ
จะไป ให้เราทำจริงนะเช่นลูกแม่เป็นต้น
เพราะพี่ชัดเจนว่าพี่ไม่ทำ
เลยไม่มีใครสน
อ้าว
นี่นะ เราจะยำไข่ดาวเนี่ยเราทอดไข่ดาวทีหลังมันจะได้กรอบๆอ่ะลูกนี่ย่าก็เลยแม่ก็เลยเตรียมเครื่องก่อน
ค่ะ
ทานเผ็ดหรือเปล่า
ทานเผ็ดครับผมทานเผ็ดได้
โอเคทานเผ็ดได้ เดี๋ยวได้เลย
ค่ะ
ให้น้องคดใส่ถ้วย
อะไรนะครับคดอะไรนะครับ
ปรุงที่ไหน
คดเอง
คดพี่รู้แล้วคดแปลว่าตักครับโนอย่างนี้
อ๋อคดแล้วตักครับ
โน ยกสากออกครับอย่างนี้ครับ
ครับ ขวดออกใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อภาษาขอนแก่นนะ ภาษาขอนแก่นใช่ไหม อย่างนี้ครับอย่างนี้
ภาษาขอนแก่นเหรอเมื่อกี้ตำไม่บอกจะได้ถุยถุย โอเคลูกจะใส่น้ำปลาน้ำตาล
ครับ อ่านอ๋อใส่เลย
น้ำปลานี่เยอะไหมครับคุณแม่
ไม่ต้องเยอะลูกใส่แล้วเราก็ลองชิมรสดู
เข้มเดียวคุณแม่
อ้าวมันก็เค็มอย่างเดียวดีไหมจริง
น้ำปลาน้ำตาลฟังให้จบที่ฟังแล้วจำ
น้องถามเมื่อกี้แม่เห็นว่าน้องเลย
ไม่ต้องว่าเขาเป็นแขกมา
อ้าว
เฮ้ยผมหน้าจีนนะแม่ไม่ใช่แขก
หันมาว่าทางนี้
ฮะ
โอ้ย เนี่ย
แล้วมะนาวนี่ ยังไงคุณแม่
เดี๋ยวลูก
นี่ครับนี่ครับ
ตัก
น้ำปลานี่พอเหรอครับ
พอแล้วชิมก่อนสิ
พอยัง
คุณแม่ผมชอบกินเค็ม
ว่ามัน
เห็นไหมอุ้ยอยู่ด้วยกันได้เลยครับโน่ครับพี่ก็ชอบเค็มๆเหมือนกัน
เค็มนักก็ไม่ดี
ที่เห็นนี่ไม่ใช่อ้วนนะครับบวมครับ
บวมเยอะเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยน้องครับน้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้บ้านพี่นะครับครับ
ผมลืม
เป็นแขกครับเป็นแขก
ครับครับ ครับ
ชิมสิ
ชิมด้วย
ละลายอย่างลูกก็ชิมสิ
ชิมเลย
ชิมไงครับ
เอาช้อนชิมครับโน่
อ้าปาก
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 ครับ
ครับ
มันจะมีรสเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวาน
ระวังระวังระวัง
หันมาให้ย่า
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เปรี้ยวหวานเค็มเอาเค็มอีกไหม
เค็มอีกครับต้องเค็มอีก
โอเค
นั่นโอ้โห
พอประมาณนี้
แล้วตอนนี้ใส่เองแล้ว
ชิมเอาไง
อ้าปากชิมเอาเอง
ชิมเอาเอง
อ๋อครับ
อย่าแลบลิ้นยาววันนี้แฟนคลับมาเยอะเดี๋ยวเขาเห็นลิ้น
<laughs> ไหนทำยังไงครับมีมาด
ใช่
โอ้โหขนาดชิมน้ำจิ้มยังหล่อไหมคะ คิดดู
โอเคแล้วครับผมว่าโอเคแล้ว
โอเคเลยใช่ไหม
เป็นไหม
เคยทอดไข่ดาวไหมครับ
เป็นไหมลูก
โน่
ไม่เคยครับ
แม่ทำ
ไม่เคยใช่ไหม
ครับ
ไม่เคยทำไข่ดาวเลยเหรอ
ครับบ้านผมค่อนข้างจะเป็นแบบหรูคือจะ
แล้ว
รู้ นี่กินอะไรครับกินอะไรครับ
กินไก่ต้ม
หนูนี่
ไข่ต้มกับข้าวเหนียว
นั่นไง
ผมคนกรุงเทพนะครับ
เหรอครับ
บ้านอยู่อำเภอเมือง
อยู่แถวไหนครับ แล้วก็ตอกไข่
แล้วก็ตอกไข่ลูก
โน้ตตอกไข่ได้ไหมครับ
ได้ครับตอกไข่ได้
ลองดูครับลองดูนั่นนั่น อ้าว ตอกซ้อนกันอย่างนี้นะแม่นะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ใส่มาอีกอันนึงก็ได้ลูกตรงนี้ยังมีที่ว่างนี่ถ้าเราจะทำคือเราไม่เน้นให้ไข่เป็นลูกนะ
ค่ะ
ทิ้ง ต่ำๆหน่อยสิมันจะกระเด็นใส่ตัวเองนี่เทลงไปอย่างนี้
ครับ
เบาๆ นะคะ
อ๋อนุ่มๆ
ครับนุ่มๆนุ่มๆแต่ว่าเลอะเทอะนะครับเนี่ยดู
นุ่ม
แม่ครับพี่กุ้งว่าแม่
ไม่ทำเองก็ไม่กลัวแบบ
ผมถามจริงคุณแม่ตีลูกไหมตอนเด็ก
ไม่ตีครับใช้เชือดเฉือนด้วยวาจา
ๆปกติอยู่กันสองคนไหมครับ
ครับอยู่กันสองคนครับแต่อยู่ด้วยกันนานๆไม่ค่อยได้ครับ
เรานอนตี 1ก็กลับตี 4มันจะได้อยู่ด้วยกันไหมล่ะ
อยู่ด้วยกันในครัวนี้ไง
นี่คุณแม่โดนทอดทิ้งเหรอครับ
ก็ครัวนี้ โต้ มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
อันนั้นนะ แม่นี่รุ่นหลานแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไรนี่
อ๋อต้องการแค่เพื่อน
ต้องการแค่เพื่อนคอยดูแลเราเวลาเรา ลุกไปห้องนะ
ลูกเต้ามันใช้ไม่ได้
เป็นอะไร
อันนี้ข้างบ้านเสียงดังมากข้างบ้านเนี่ย เกียมพอแล้วเหรอแม่
แบบ เตรียมพอแล้วอ่ะกุ้งเอาครีมมา
เอาซ่อมไหม นี่เลยนะถ้าจะเอา
กุ้งเอาชามน้ำจิ้มที่แม่เตรียมไว้เมื่อกี้เนี่ยมาสิ
อ้าวไม่เอาของน้อง
ของน้องก็ไม่แน่ใจ
อ้าว แม่ทำไมอย่างนั้นล่ะ
ไม่ใส่หมดเลยละไม่ก็เอามาให้เขาชิมหน่อย
น้องก็ชิมแล้ว ว่าของอันนี้อาจจะดูดีกว่าก็ได้
อ๋อ แต่ว่านี้สีสันสวยใสครับ
ใช่ไหม หน้าน้องเขาเสียมากเลยแม่รู้ป่ะเมื่อกี้
อ้าวน่าจะเสียได้ไงเราพูดความ
จริง
ไม่เราเน้นที่อร่อยที่สุดดีกว่า
จริง
ถูก
ทำกับข้าวจะอายทำไมลูกมันทำทีเดียวอร่อยไม่ได้หรอกมันต้องทำหลายๆครั้ง
เป็นไงครับพี่อยากรู้
เอานี้ดีกว่าครับ
จริงเหรอครับโดดเด่นกว่ากันมากเลยเหรอ
ครับมันสะใจกว่า
โดดเด่นกว่ากันเหรอครับ
เขาชอบกินเผ็ด
สีสันมันก็โอเคเลยครับ
ครับ
ผมถามเลยได้ไหม
ครับครับ
ทำไมพี่กุ้งชิมแล้วเป็นเสียงช้างร้องขึ้นมา
มันเป็นเสียง inner ของพี่
ก็
อ๋อ
inner
ช้างสุรินทร์มันหลงป่า
ครับ
เป็นไงหน้าตาแม่พี่สะใจไหมครับโน่ หน้าตาแม่พี่สะใจมาก
เวลานางเอกมาเขาก็เป่าปิ๊บเปี้ยวมาจ้ะ
อ๋อไม่แล้วผมมาไม่มีนางเอกสวยๆบ้างเหรอฮะ
ฮะ
มีนางเอกสวยๆ
มีบ้านนี้มีนางเอกคนเดียวครับพี่คือพี่ น้องคิดเอาละกันถ้าน้องคิดจะเป็นพระเอกก็ต้องคู่กับพี่นี่แหละ
ครับ
ทำไมน้องขำหือๆในใจอย่างนั้นล่ะครับ
อ้าวแม่จะตักไอ้นี่ใส่แล้วโน่ก็คนนะลูกนะ
คนแน่นอนครับแม่ผม
คนอาหาร
อ๋อครับคุณแม่ ผมรักคุณแม่นะครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
จะมาสองใจนะ
อันนั้นนะ สองใจนี่อะไร สองใจนี่อะไร
คนลูก คน
อันนี้ผักอะไรนะแม่นะขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายแล้วก็ผักชีค่ะ
ค่ะผสมกันไปเลย
กินเลยจะไปต้องมัวแต่เบรกแบบเอ้า
ชอบทานผักป่ะครับชอบทานผักป่ะครับโน่ พี่ขอชิมอันหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ให้อะแม่น้องไม่ให้อะ
ผมเล่นลองชิมดูพี่กุ้งอร่อย
อร่อยป่ะครับ พี่ขอไข่ใหญ่หน่อย ชิ้นมันใหญ่ครับ
โอเคครับ
นี่ เอาไข่ขึ้นมามั่ง
ดูพอแล้วมั้งจานนึงอะที่เหลือให้พี่บ้างดิเอ้ย
ไม่แต่ว่ามันอร่อยจริงๆครับมันอร่อยจริง
นี่ครับโน่เชิญนั่งเดี๋ยวพี่เอาน้ำให้ อร่อยไหมครับโน่
อร่อย
ๆอร่อยครับ
สุดๆนะ
มันเป็นไงมีรสอะไรบ้าง
นั่น
เปรี้ยวเค็ม
ครับ
เผ็ด หวานนิดๆรวมๆแล้วมันกลมกล่อม
หวานหัวหอม กลมกล่อมใช่ไหม
กลมกล่อม
หวานแบบคนแก่หวานน้อยๆ เพราะฉะนั้นไอ้อาหารประเภทนี้คนแก่ทำดีที่สุด
คนสาวทำได้ไหมคนสาว
หวานเจี๊ยบเลี่ยน
แม่คุณแม่ครับ อาหารของแม่นะหวานน้อย แต่คารมของคุณแม่เนี่ย หวานเจี๊ยบระดับ5ดาวเลยนะครับเนี่ย